สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ Connect ตัว Database mongodb ไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมมาแบ่งปันมาแชร์ความรู้นะครับผม สำหรับการเขียนโมเดลเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวเรา create folder ขึ้นมา1 folder นะครับ มาที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะ new folder ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็โมเดล มี s นะครับผมก็ใส่ไป สร้าง ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กับ เราก็ชื่อ person ใช่ไหมครับ controller ก็ person model ก็ต้อง person นะครับผม .js ข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ประกาศ mongoose ก่อนเลย รับ mongoose มาก่อนเลย โอเคนะครับ เราจะต้องสร้าง schema นะครับผม ก็ person ใช่ไหมครับ ผมก็ประกาศตัวแปรมาว่า ผมตัวพิมพ์ใหญ่นะ ตัว P ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ person schema นะครับผมเท่ากับ new ตัว mongoose นะครับผม ตรงนี้เขียนตามผมไปเลยนะครับ schema นะครับ วงเล็บเปิด ปีกาเปิด enter นะครับผม แค่นี้นะครับผม แล้วก็ข้างในนี้ก็แล้วแต่เราแล้วว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ผมจะแนะนำจะแบ่งปันความรู้นะครับ ก็คือการรับส่งข้อมูลนะครับ ผมก็จะ create ตัวแปรไว้ให้ครอบคลุมที่สุดนะครับผม <coughs> ผมก็จะเอา มี title เป็น object JSON เนาะ ผมก็ title type เป็นอะไร type เป็น string นะครับ string comma ต่ออะไรอีก ผมจะรับส่งอะไรบ้าง เอาข้อมูลง่ายๆก่อนเนาะ start date end date ไอ้พวกนั้น full calendar เอาเป็น person เป็น color แล้วกันนะครับ ชอบสีอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ type ก็จะเป็น string นะครับผม ข้อมูล color ข้อมูลเป็น drop down color ข้อมูลเป็น drop down เพศนะครับผม เขาเรียกว่า sex นะครับผม ก็เป็น string นะครับผม อันนี้ drop down อันนี้ radio button โอเค sex ปึ๊บ อะไรอีกอะ boolean enable date นะครับผม ใช้เป็น boolean อันนี้จะเอาไว้เก็บว่าเอ๊ะเปิดปิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเราได้3อย่างแล้ว เดี๋ยวมีมาทีหลังเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บตรงนี้จบนี้จบนี้จบนี้ ปีกกาสุดท้ายนะครับผมจะใส่ time stamp เข้าไปด้วย time stamps ปีกกาสุดท้ายเนาะใส่ time stamp เข้าไปด้วยนะครับ เวลาเรามีข้อมูลมามันก็จะ updated created เนี่ยมันจะอัปเดตให้ auto นะครับ ตัวนี้ก็ปิดละจบละ จำโมเดลนี้ไว้ดีๆนะครับเผื่อมีการ อยากรับส่งข้อมูลแบบอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็ export โมดูล นี้ออกไปนะครับ p ports export s เท่ากับ export ออกไปชื่อว่า person ตัวใหญ่เนาะ p ตัวใหญ่ เท่ากับ mongoose mo mongoose จุด model ตามด้วยชื่อ collection หรือชื่อ table นั่นแหละนะครับ เราไม่ต้องไปสร้างนะครับ เรา create ตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะสร้างให้ auto นะครับ ผมก็ใส่เป็น person นะครับ argument ตัวที่ 2 ก็จะเป็น parameter ตัวที่ 2 นะครับ จะเป็น schema นะครับผม person เสร็จนะครับผมใช้ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวค่อยลองกันนะครับ มันใช้ได้อยู่แล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวค่อยลองกัน เดี๋ยวเรา EP ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปสร้างหน้าบ้านเลยนะครับผม เพื่อที่จะส่งค่ามาบันทึกนะครับผม เดี๋ยวเอาไล่ทีละตัวนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ การสร้างโมเดลนะครับผม เราก็สร้างแค่นี้เองนะครับ import mongoose เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมสรุปโค้ดให้ฟังก่อนเนาะ แล้วก็สร้าง schema นะครับ ตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับ title color sex enable time stamp นะครับผม เป็น auto นะครับผมให้มัน auto ด้วย แล้วก็ export module ออกไปนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น person ก็คือชื่อ table ในตัว mongodb ของเรานะครับ กับ schema นะครับ ก็คือตัวนี้ที่เราสร้างนั่นแหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเราไป หน้าบ้านกันนะครับผมเพื่อที่จะส่งข้อมูลเนี่ยมาอย่าง backend นะครับผมโอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ